สวัสดีครับนี่ผมผมไกด์นกเขาใหญ่คือเก่าครับ มีมาเบิ้งลูกเจ้ามีโชคแล้วเห็นเปลือกไข่แตกแล้วครับ จุดนี้ นี่ครับเมียเบิ้งได้ยักตัว เห็นไหมครับ อัปเดตให้เบิ้งเนาะ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้เบิ้งแน่ให้เบิ้งแน่ ทีเนี่ยเห็นอยู่ครับตัวหนึ่งครับ เห็นอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ผมจะเคลียร์เบิ้งครับว่าไม่ครบสองตัวไป นี่ครับ หัวมาสองครับ ชุดนี้เป็นชุด ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดเนาะ ให้มันหลอดครับ พ่อแม่เมื่อปืน บ่ผ่านนะอุ้ยเลี้ยงแต่ว่าอากาศมันร้อนเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิยั่งหรือบ่ยั่งเนาะ อาหารที่ผมให้หัวอาหารหมูนมครับ ลูกนกข้าวเดียวใหญ่ครับหัวอาหารหมูนม นี่ครับ มาสองครับ นี่ชุดหนึ่งเนี่ยเขาหมอมีตัวเดียว มือปืนไม่มีเนาะจับบุกโชว์ออกไปแล้วเนาะ นี่ชุดชุดหนึ่งครับ นี่ชุด ศูนย์ห้าศูนย์หก สองตัวนี้ เอาครับมาอัปเดตให้เบิ้งเนาะ ประมาณนี้ครับ ปักเรียบร้อยแล้วครับ ขาดการไว้ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะผมแสดงว่าผมจำมือผิดครับ มือวันที่สิบเก้าครับสิบเก้ามีนาครับ เก้ามีนาหกห้าครับปักสองตัวครับ เอาครับ ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ